สวัสดีค่ะนิทานเหนือจินตนาการเราจะมาเล่าเรื่องหมาป่าเจ้าเล่ห์เรื่องมีอยู่ว่า ในป่าอันร่มรื่นแห่งหนึ่งมีหมาป่าตัวหนึ่งอาศัยอยู่มันเป็นหมาป่าที่เจ้าเล่ห์มากวันหนึ่งมันออกไปหาอาหารมันเดินไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงฝั่งแม่น้ำมันเห็นกระต่ายตัวหนึ่งกำลังดื่มน้ำอยู่ หมาป่าคิดว่ากระต่ายตัวนั้นน่ากินมาก มันจึงแสร้งทำเป็นมิตรกับกระต่ายมันพูดกับกระต่ายว่ากระต่ายน้อยเอ๋ย เจ้าช่างโชคดีเหลือเกินที่ได้อาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้น้ำใสสะอาดอากาศบริสุทธิ์อาหารอุดมสมบูรณ์ กระต่ายน้อยได้ยินดังนั้นก็รู้สึกดีใจมันตอบหมาป่าว่าจริงด้วยค่ะพี่หมาป่า หมาป่าพูดต่อแต่กระต่ายน้อยเอ๋ย เจ้าช่างโชคร้ายเหลือเกินที่ต้องอาศัยอยู่ใกล้กับแม่น้ำที่สกปรกเช่นนี้ กระต่ายน้อยตกใจมากมันรีบถามหมาป่าว่าทำไมหรือคะพี่หมาป่า หมาป่าตอบว่าข้าพเจ้าเพิ่งมาจากต้นน้ำแม่น้ำสายนี้ไหลมาจากที่สูงบนภูเขามีคนโยนขยะลงมาในแม่น้ำจำนวนมาก ขยะเหล่านั้นไหลมาตามแม่น้ำ ทำให้น้ำที่นี่สกปรกมาก กระต่ายน้อยตกใจมากมันรีบวิ่งไปที่ต้นน้ำเพื่อไปดูหมาป่าหัวเราะอย่างสะใจ มันวิ่งตามกระต่ายน้อยไป มันคิดว่ามันจะจับกระต่ายน้อยมากิน เมื่อกระต่ายน้อยมาถึงต้นน้ำมันก็เห็นว่าน้ำที่นี่ใสสะอาดมันรู้ว่าหมาป่าหลอกมัน มันโกรธมากมันจึงวิ่งกลับไปหาหมาป่า หมาป่าเห็นกระต่ายน้อยวิ่งกลับมามันก็ดีใจมากมันคิดว่ากระต่ายน้อยจะโดนมันหลอก แต่เมื่อกระต่ายน้อยวิ่งไม่ก่างมันก็กระโดดข้ามลำธารไปหมาป่าตกใจมากมันไม่สามารถกระโดดข้ามลำธารไปได้ กระต่ายน้อยหัวเราะเยาะหมาป่ามันพูดกับหมาป่าว่าเจ้าหมาป่าเจ้าเล่ห์ เจ้าจะจับข้าพเจ้าไม่ได้หรอก หมาป่าโกรธมากมันวิ่งไล่กระต่ายน้อยแต่กระต่ายน้อยวิ่งเร็วกว่า มันจึงหนีรอดไปได้ หมาป่าต้องเดินกลับบ้านด้วยความผิดหวัง มันคิดว่ามันจะจับกระต่ายน้อยมากินแต่มันกลับโดนกระต่ายน้อยหลอก มันจึงจำบทเรียนครั้งนี้ไปตลอดชีวิต